วานนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปในการพระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่ง หรือ To be Number One Camp รุ่นที่ สามสิบ ณ เดอะไพน์ รีสอร์ท จังหวัดปทุมธานี ในการที่ทอดพระเนตรนิทรรศการการประมวลภาพกิจกรรม และนิทรรศการบอกเล่าความรู้สึกของสมาชิก ที่เข้าร่วมค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One สู่ความเป็นหนึ่งซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งในโครงการ To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี กำหนดจัดขึ้นปีละสองครั้ง ช่วงปิดภาคการศึกษา หลักสูตรและกระบวนการของค่าย มุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะ เช่น ทักษะการพัฒนาบุคลิกภาพและภาวะผู้นำ รวมถึงการพัฒนาความสามารถในกิจกรรมสร้างสรรค์นำไปต่อยอดได้ในอนาคต จากนั้นพระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่ายรุ่นที่ สามสิบเป็นสมาชิก To be Number One ในสถานศึกษาชุมชน สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจากทั้งกรุงเทพมหานคร และจังหวัดในภาคต่างๆ เข้าร่วมค่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คน ต่อจากนั้นทอดพระเนตรวีดิทัศน์กิจกรรมค่ายและการแสดงความสามารถของสมาชิก อาทิการแสดงเทควันโด บีบอย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลีทั้งนี้ค่ายมีแนวคิดต้องการให้โอกาสและทางเลือกแก่เด็กและเยาวชน เพื่อพัฒนาทักษะทางร่างกายอารมณ์จิตใจและสังคม อย่างถูกต้องและเหมาะสม พร้อมกับการได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลิน มีเพื่อนใหม่ รู้จักฝึกช่วยเหลือตนเอง และปรับตัวอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ เลือกทำกิจกรรมที่ตนเองสนใจและชื่นชอบ โดยมีอาจารย์หรือผู้ฝึกสอนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และเป็นไอดอลสอนหรือฝึกฝนแบบไม่กดดันหลังจบการแสดงผู้แทนสมาชิกกราบทูลรายงานความรู้สึกเกี่ยวกับการเป็นสมาชิก To be Number One ทำให้เรียนรู้และได้รับการพัฒนาทักษะต่างๆ เช่นการเป็นผู้นำกล้าแสดงออก พิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถทำกิจกรรมได้ดีและเรียนได้ดี ได้เกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ เกิดความประทับใจที่ได้เป็นครอบครัว To be Number One และจะได้นำความรู้และประสบการณ์จากการเข้าค่าย ไปถ่ายทอดแก่น้องๆ To be Number One ต่อไปพร้อมกันนี้สมาชิกกล่าวคำปฏิญาณและร่วมกันทำท่าประกอบเพลงบ้านเกิดเมืองนอน และเพลงในโครงการ To be Number One ได้แก่ เพลงรักเมื่อพร้อม และเพลงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยา โดยทอดพระเนตรและทรงร่วมกิจกรรมกับสมาชิกด้วย โอกาสนี้มีพระดำรัสแก่สมาชิกค่ายพัฒนาสมาชิก To be Number One
พวกเราน่ารักมากๆเลย รู้จักที่จะปรับตัวในการอยู่ร่วมกัน ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีการแบ่งแยก ที่สำคัญดีใจมากที่บอกว่า to be number one ทำให้พวกเรารู้สึกเป็นครอบครัวเดียวกัน ผูกพันกัน สิ่งเหล่านี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ภายใน ห้าหก วัน ที่พวกเราได้เริ่มรู้จักและอยู่ร่วมกัน แต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว และน่าจะเกิดขึ้นได้เฉพาะกับพวกเราเท่านั้น เพราะพวกเราคือสมาชิก To be number one คนรุ่นใหม่ ที่ไม่ได้คิดและทำเพียงเพื่อตัวเอง แต่เพื่อผู้อื่น ในชมรม ในชุมชน และในสังคมด้วย อยากให้พวกเราปรบมือให้กับตัวเอง เราปรบมือให้กับตัวเองที่เราเชื่อมั่นในการเปลี่ยนแปลงและสามารถพัฒนาตัวเองให้เก่งและดีได้